ถ้าพร้อมนะ ทำจิตให้เป็นสมาธิเสียก่อนนะครับ แล้วก็ ยกจิตยกใจเอ่ยคำนอบน้อมต่อพระพุทธต่อพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็ยกจิตยกใจของเรานี้ให้กับพระรัตนตรัยนะครับ ถ้าพร้อมก็ทำการน้อมรับบุญได้ทันทีนะครับ สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภูตเราได้ประชุมกันแล้วในที่นี้ก็ดี หรือเทวดาภาคพื้นเราได้ประชุมกันแล้วในการในที่นี้ก็ดี หมู่ภูตทั้งปวง จงเป็นผู้มีใจดี จงฟังภาษิตนี้ด้วยความเคารพ ดูก่อนภูตทั้งปวง เพราะเหตุนั้นท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟัง พระพุทธเจ้าทรงพระคุณสุดที่จะประมาณ พระธรรมเจ้าทรงพระคุณสุดที่จะประมาณ พระสงฆ์เจ้าทรงพระคุณสุดที่จะประมาณ คำที่กล่าวนี้กล่าวด้วยความจริง ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เปิดบุญบารมี เปิดญาณบารมี เปิดทรัพย์บารมี เปิดเมตตาบารมี ด้วยอำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยอำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สาธุ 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 พระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ พระกรุณาธิคุณ แห่งองค์จอมไตร องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธโคดมผู้ชนะ สาธุ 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 ถ้าใครพร้อม ก็น้อมรับบุญนี้ ภาวนาในใจนะครับ น้อมรับบุญนี้ น้อมรับญาณนี้ ส่วนผู้ที่มีร่างกายเจ็บป่วยก็ให้น้อมรับบุญจากดอกกุหลาบแก้วนะครับ อีก 1 นาทีจะทำการเปิดบุญ ทำอานุภาพแห่งความนอบน้อม บุญทั้งหลายนั้นได้ไม่เท่ากัน ผู้ใดนอบน้อมต่อพระพุทธ ต่อพระธรรม ต่อพระสงฆ์ ผู้นั้นก็ได้บุญตามนั้นนะครับ อสุรินทร์ราหู ขึ้นประจำพุทธรัตนจักรจักรวาล อสูรโพธิสัตว์ ขึ้นประจำดอกกุหลาบแก้ว ทุกภาคส่วนขึ้นประจำในมิติทิพย์ องค์สัตตนาคราช เปิดธรรมจักรเจดีย์ เปิดรัตนมงคล เปิดพุทธรัตนจักรจักรวาล เปิดดอกบัวแก้วรัตนะ เปิดดวงแก้วรัตนะ ยิงพลังงานบุญสู่ทุกผู้ทุกนาม ที่ตรงต่อพระพุทธ ต่อพระธรรม ต่อพระสงฆ์ เปิดดอกกุหลาบแก้วรัตนะ ยิงพลังงานบุญ ต่อผู้ที่ตรงต่อพระพุทธ ต่อพระธรรม ต่อพระสงฆ์ สาธุ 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 ซึ่งมีความแตกต่างกันไปนะครับ บุญนั้นก็ยิงลงมาจากดอกกุหลาบแก้วก็ดี หรือดวงแก้วรัตนะก็ดีนะครับ แล้วก็พุทธรัตนจักรจักรวาลก็ดี สำหรับผู้ที่ต้องการแสงบุญที่เป็นแสงสีม่วงนะครับ ที่จะใช้กันโควิด แต่ละบ้านหรือว่าแต่ละบุคคล ก็ให้ทำการน้อมรับได้ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นบุคคลใดก็แล้วแต่นะครับ ที่เปิดฟังตรงนี้ก็สามารถที่จะน้อมรับได้ทันที เพราะว่าเป็นการเปิดบุญจากการใช้วาจาสิทธิ์ของโพธิญาณที่ถือคำสัตยาลงมาร่วมกันของเหล่าผู้ที่ลงมารักษาพระพุทธศาสนานะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถที่จะน้อมรับบุญได้ไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้าหากเป็นศาสนาอื่นก็น้อมเข้าศาสดาของท่านเองนะครับ เพราะจุดหมายที่แท้จริงแล้วของเราก็คือสร้างความดีนั่นเอง สาธุ สาธุ สาธุ